สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง หลายๆคนสงสัยว่าคนมีองค์เนี่ย เกิดมาเพื่ออะไรนะ
ช่วยคนตลอดชีวิต
ใช่นะ คนมีองค์เนี่ยเกิดมาเพื่อช่วยคนตลอดชีวิตนะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาแล้วเกิดมาพร้อมกับหน้าที่ หน้าที่นี่หลายๆคนไม่เข้าใจ หลายๆคนมองว่าเป็นหน้าที่ที่ไม่ได้สำคัญอะไร หลายๆคนมองว่าเป็นหน้าที่ที่สุดแสนจะ ลำบากจะมานั่งอธิบายทำไมให้คนเข้าใจมานั่งเหนื่อยทำไมนะไปทำงานหากินดีกว่าหาเงินหาทองใส่ตัวนะมันก็ใช่ถูกต้องนะสำหรับทางโลกแล้วคนมีองค์เนี่ย คนสำหรับทางโลกแล้วคนมีองค์เนี่ยก็บางทีบางคนก็มองไม่เข้าใจบางคนมองด้วยความเข้าใจบางคนก็มองด้วยความไม่เข้าใจแต่เอาตรงๆนะ เอาตรงๆนะ บางคนมองงมงายจนเกินไปผมเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้นะแต่ว่าคนมีองค์เนี่ยเอาตรงๆเลยว่ามีหน้าที่ในการที่จะช่วยคนนะในการที่จะ เอ่อทำให้คนเนี่ยที่แบบว่ากำลังทุกข์อยู่เนี่ยให้คลายทุกข์ลงในที่นี้ก็คือคอยแบบเหมือนกับว่าปลอบประโลมคอยพูดคุยนะ เหมือนกับว่าคอยเหมือนสอนและเป็นกำลังใจให้ คนไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกับว่าคอยเหมือนสอนและเป็นกำลังใจให้ คนไม่ค่อยเข้าใจ เอาล่ะเดี๋ยวผม
ช่วยเหลือคนนี่ไม่ใช่เอาเงินไปแจกนะคะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะหลายๆคนเข้าใจว่าช่วยเหลือคนนี่คือเอาเงินไปแจกนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะอาราธนาบารมีนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายามตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายามอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายามปทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกาโม ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานามุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
โอ
โอ
เสร็จแล้วเหรอ
โอม นะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหา เมื่อก่อนเนี่ยผมได้ยินคนพูดประจำ ผมเนี่ยถ้าผมรวยผมจะช่วยคนนะเมื่อก่อนนู้นนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอให้รวยถึงจะช่วยคน ก็เลยว่ารวยแล้วจะเอาเงินไปแจกคนมันก็ไม่ใช่ถูกทางนะอืม
เออ
อ่ะนะแล้วก็ที่ผมสงสัยที่สุดก็คือบางคนเนี่ยมามาตรวจองค์ตรวจเทพกับผมเนี่ยพอผมบอกว่ามีองค์เทพองค์นี้องค์นี้องค์นี้คนนี้ก็บางคนเขาก็ไม่พอใจนะมีอยู่เยอะนะมีหลายแบบที่ผมเจอมานะ
อืม
บางทีมันรู้สึกแบบอะไรรู้ไหมคนเราเนี่ยเข้าใจยากเข้าใจยากหนึ่งคืออยากรู้ว่าตัวเองมีองค์เทพอะไรเข้าใจยากสองก็คือว่าขี้เกียจช่วยผู้คนเอาแต่ตัวเองรอดอย่างเดียวนะเอาพูดตรงๆนะว่าคนมีองค์เนี่ยเหมือนโพธิสัตว์ประเภทหนึ่งทำไมทำไมบอกเหมือนโพธิสัตว์ประเภทหนึ่งเพราะมีหน้าที่ช่วยคนจนวันตายไม่ได้มีหน้าที่แค่ สิบปียี่สิบปีแต่เกิดมาพร้อมกับหน้าที่ที่อยู่บนโลกนี้ เมื่อไรที่ลมหายใจหมดสิ้นเมื่อนั้นก็คือหมดหน้าที่จริงแต่ว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ตราบใดก็ฉันนั้นยังหน้าที่ก็ยังดำรงอยู่ตามที่มีอายุขัยอยู่ หลายๆคนชอบพูดว่าอะไรรู้ไหมขอผมรวยก่อนสิจานโอเล่าสิ
ก็ขอให้รวยก่อนแบบว่าขอให้มีบ้านมีรถก่อนแล้วค่อยลงทรงท่านแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออนะแบบคือเหมือนบีบอะบีบแบบทำ
คือแม่ท่านอยากจะลงแย่แล้วอ่ะแต่ว่า
อืม
ตัวเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมเลยเขาไม่มีบ้านไม่มีรถเขาอยากจะได้บ้านได้รถก่อน
เออแต่
แล้วเขาจะมารับขันหรือเขาจะมาช่วยเหลือคนในนามท่านแม่กาลี
เออแต่ผมก็เจอมานะคืออะไรรู้ไหม
อะ อาจารย์โอ้เนี่ยนะจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะคือคือเดี๋ยวกันนะอาจารย์ท็อป
อืมอืมอืม อืมอืม
คือโอ้เนี่ย คิดได้ตั้งแต่มสามแล้วตอนนั้น
อืม
คิดได้ตั้งแต่มสามแล้วว่าอยากจะมีคือตั้งไว้ในใจอ่ะตั้งตั้งใจไว้ไว้แล้วว่า อนาคตอะถ้าถ้าโตขึ้นอ่ะ อยากจะทำให้อยากทำให้ตัวเองอ่ะเป็นประโยชน์แก่สังคม
อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันได้หรือเปล่า
ได้
เพราะว่าโอ้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านแล้วก็ แทนที่จะได้ออกไปช่วยโรงทานหรือว่าทำอะไร
โควิด
ไม่ใช่อะดิมันมันทำไม่ได้ไงมันมันก็
อืมอืม ใช่
แล้วแบบสุขภาพตัวเองเนี่ยไปตากแดดมากก็ไม่ได้ไปอะไรมากก็ไม่ได้เยินเยอะก็ไม่ได้
เออ
มันก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะออนไลน์แบบเนี้ย
คือผมบอกนะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในโลกเนี้ย
อันนี้ก็ได้ช่วยคนเหมือนกันใช่ไหม
ช่วยนะช่วยคือการที่เรามาทำรายการอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีหลายๆคนที่เขาไม่ยอมทำรายการแบบเนี้ยก็คือว่าทำแล้วเขาไม่รู้จะไปพูดยังไงอธิบายยังไงเพราะหนึ่งประสบการณ์ไม่มีสองไม่เข้าใจว่าเรื่องคนมีองค์มันเป็นยังไงจนอาจารย์โอมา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 ได้แบบมาทำงานร่วมกับผมอ่ะอาจารย์โอถึงได้เริ่มเข้าใจว่าคนมีองค์เป็นยังไงเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยคือเข้าใจ
ใช่เมื่อก่อนก็ไม่ได้มาแนวคนมีองค์เลยเป็นหมอดูธรรมดาทั่วไป
อืม
แต่ว่าจะมีคนมาถามเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตอบไปตามไพ่อะไรอย่างเงี้ยคือในใจก็คิดนะว่าวันหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
อยากจะได้มี ใครสักคนที่เออไปแนะนำต่อว่าทำพิธีกรรมต่อจากอาจารย์โอทีว่าลูกค้าคนเนี้ยเขามีปัญหาด้านนี้เขาอยากทำพิธีกรรม
อืม อืม ใช่เสริมดวงเสริมราศี
สุดท้าย สุดท้ายอาจารย์โอ้ไม่ไม่ฝันว่าจะได้เจออาจารย์ท็อปนะ
ใช่
อืม
อาจารย์โอเสริมดวงเสริมราศีไงตอนหลังไงก็ที่เล่าให้ฟังนะว่า หลายๆคนคิดว่าหน้าที่ของคนมีองค์เนี่ยมันมีแค่เพียงสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีแต่จริงๆมันไม่ใช่นะหน้าที่เนี้ย นับตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนมีองค์เนี่ยจนถึงวันตายอ่ะ มันก็มีหน้าที่ในการที่จะช่วยคนช่วยคนในที่นี้คือช่วยดับทุกข์เวลาเขามาเนี่ยมันไม่มีใครฟังเขาไม่มีใครคอยฟังเสียงคือหลายๆคนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังอย่าง
อืม
ทุกคนไปไหว้รูปเทวรูปไหว้ทุกอย่างนะแต่ทุกคนก็อยากจะบอกว่าอยากจะมีโอกาสได้เจอกับนะองค์เทพนะที่มาอยู่ในตัวคนเนี่ยเพื่อจะได้พูดได้คุยนะได้ปลอบประโลมอันนี้จริงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะการเป็นสมมุตินะหรือการเป็นสมมุติในระยะนั้นๆหรือช่วงเวลานั้นๆเนี่ยมันมีค่ากับเขามากเพราะว่าหนึ่ง ความศรัทธาความเชื่อถือในองค์เทพสองความรักนะความเมตตาในองค์เทพที่มีอยู่ หลายๆคนเนี่ยไปไหว้ไปไหว้และกราบบูชาต่างๆแต่ก็รู้สึกอยากจะเจอองค์จริงว่าองค์จริงอยู่ที่ไหนในที่นี้ก็คืออยากจะเจอที่มาลงทรงคนได้อ่ะพูดตรงๆนะตอน
แล้วก็มาเจออาจารย์ท็อปได้
ตอนตอนตอนผมเป็นเด็กอ่ะผมก็ไม่เข้าใจหรอกไอ้เรื่องลงทรงเต็มร้อยมันเป็นยังไงซะทีเดียวแต่ผมเข้าใจว่า
อืม
เออเห็นตายายทำพิธีกรรมนะตายายที่แบบว่าเออเป็นตายายบุญธรรมทำพิธีกรรมอย่างเงี้ยเราเราก็เห็นเห็นอยู่เรื่อยๆเราก็ไม่เข้าใจซะทีเดียวแต่ตอนหลังก็เริ่มเข้าใจพอเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รู้เราก็เห็นแล้วก็เออเห็นวิธีการทั้งหมดมาตั้งแต่แรกแต่เราก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าหนึ่งด้วยความเด็กเพราะเราไม่ได้สังเกตเต็มร้อยแต่ว่าพอเข้าใจ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็คือเห็นเห็นแต่ว่าถามว่าตอนหลังๆก็เริ่มเข้าใจหลายๆอย่างมันเกิดขึ้น คนเราเนี่ยกว่าจะเรียนรู้กว่าจะมานั่งอธิบายให้คนอื่นฟังได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่ง ชีวิตต้องผ่านมาเยอะ
แล้วอาจารย์ท็อปรู้เรื่องพวกนี้ได้ไงทั้งหมดโดยโดยที่ว่า
ก็
ประสบการณ์สอนเหรอหรือยังไง
สังเกตสังเกตดูแล้วก็ถามถามแกถามชัดๆเลยว่าประสบการณ์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับคำพยากรณ์มันก็เลยเข้าใจได้ว่าถ้าคนที่ได้รับคำพยากรณ์เนี่ยหนึ่งเขาถูกฝากฝังมานะการถูกฝากฝังมาเนี่ยมันไม่ได้ฝากฝังโดยมนุษย์นะคือฝากฝังเนี่ยฝากฝังด้วยองค์เทพอะไรเงี้ยคนที่แบบว่ามีเขาเรียกว่ามีสื่อสัมผัสพิเศษเนี่ยสามารถแบบฝากฝัง อย่างท้าวมหาพรหมเทพเทวาฝากฝังผมไว้กับหลวงพ่อองค์หนึ่งให้มาบอกว่าคอยดูคอยว่าต่อไปข้างหน้าจะต้องมารับใช้ท่านอย่างเงี้ยก็เหมือนกับฝากฝังมากับพระองค์นั้นไปแล้วพอฝากฝังมาเสร็จใช่ป่ะก็มาก็เราก็พาไปแล้วเราก็เจอเจอคนที่เขาทำพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งสังเกตเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะ ผมก็ออกจากราชการมาแล้วก็มาทำร้านซักผ้าเนี่ยก็มาเจอร่างทรงอีกนะร่างทรงปู่ศรีนารอดที่รู้จักกันก็เขาก็ฝากฝังกันมาอีกในเมื่อมาฝากขังรอบแรกแล้วเราไม่เข้าใจเต็มร้อยรอบสองเขาก็เลยกลับมาถามว่ากลับมาเพราะอะไรเพราะร่างทรงนั้นเข้าใจเรื่องราวแล้วก็สามารถสื่อได้เป็นบางเป็นบางโอกาสก็เลยฝากฝังมาอีกครั้งหนึ่งในเมื่อฝากฝังอีกครั้งหนึ่งครั้งเนี้ย เราก็มันว่ามันเหมือนครั้งแรกที่ที่หลวงพ่อเตือนมาพอมันเหมือนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้คิดในใจว่า
ยังไงบ้างคะอาจารย์ท็อป
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันไม่รู้ว่าหลวงพ่อพูดพูดถึงตอนนั้นหลวงพ่อพูดถึง หนึ่งในสามมหาเทพท่านพูดแค่นี้แต่ก็คือว่าท่านเข้าใจว่าเป็นพรหมท่านเข้าใจอย่างนั้นนะท่านบอกแต่ท่านยังไม่รู้ชื่อเต็มร้อยแต่ท่านบอกว่าชื่อท้าวมหาพรหม ท่านตอบแค่นี้นะในตอนผมยังเด็กแต่พอโตขึ้นน่ะมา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 เจอพี่คนหนึ่งที่เป็นร่างกสีนารอดเนี่ย
อืม
ท่านนั่งท่านนอนหลับอยู่ก็เห็นเห็นท้าวมหาพรหมโผล่ออกมานะตาก็ลืบเห็นเห็นเห็นในแบบว่าในหัวค่ะแกแกเห็นภาพในหัวขึ้นมา แกก็ยืนดูดบุหรี่อยู่พักหนึ่งแกก็เลยถามว่าใคร แกเห็นเป็นเงาอยู่ข้างหลังผมแกก็ไม่ตอบอะไร จนคืนนั้นน่ะ
อืม
แกไปจุดธูปจุดธูปเก้าดอกเองก็ไม่ได้ถึงสิบหกดอกอะไรหรอกแกจุดธูปเก้าดอกแล้วก็ไปแล้วแกก็ไปนอน ขณะที่แกกำลังจะหลับอ่ะแกเห็นหน้าหน้าเป็นเป็นหน้าหน้าหน้าพระพรหมเลยเป็นพระพรหมขึ้นมาเลยแล้วก็แบบมิดฟ้าเลยแกบอกว่าใหญ่มิดฟ้านะแกบอกว่าเราชื่อท้าวมหาพรหมเทพเทวาแกบอกเขียนยังไงเทวาลัยหรือเทวาธรรมดาแกบอกว่า เทวาธรรมดาไม่ต้องเทวาลัยอย่างนี้นะอ้าวเราบอกว่าอย่างนั้นเสร็จใช่ป่ะก็สักพักหนึ่งตอนเช้า
ท่านท้าวมหาพรหมเทพเทวา
ใช่วาวาเนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหมวาเนี่ย แปลว่า <coughs> เป็นประธานของเหล่าเทพเทวาทั้งมวล
อืม
ในสายนั้นก็ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจสักทีเดียวตอน
นี่นี่นี่เขาพูดถึงโอ้มั่งว่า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 ไงมั่งอ่ะ
ตอนนั้นพูดตอนเด็กพูดตอนเด็กพูดว่าจะมี <coughs> มีผู้หญิงเป็นแฟนอายุมากกว่าก็ตอบแค่นั้น แต่เขาบอกว่าคนนั้นคนนั้นจะส่งเสริมดวงชะตาของเจ้าตอนนั้นหลวงพ่อพูดแค่นี้ก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลยแล้วท่านก็เงียบไป
มีอะไร แล้วแล้วพี่เขาพูดดูดวงว่าไงมั่ง
ท่านก็ไม่ได้ดูดวงอะไรท่าน
พี่พี่พี่เขาอะ
ท่านก็ไม่ดูดูดวงว่าอะไรแกก็พูดกับว่าตอนนั้นแกก็พูดว่า
ที่โอ้ไปหา
ไม่ก่อนก่อนหน้าที่โอไปหาเขาเขาเคยเขาเคยพาแกไปนั่งอยู่บอกว่า
อ๋อ เออเออยังไง
คนเนี้ยเขาอยู่กับแกไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวก็ไป
อ๋อคนคนแรกใช่ไหม
ไม่ใช่คนแรกคนก่อนหน้านั้นก็มาเขาบอกว่าอยู่ไม่ได้นานเดี๋ยวเขาก็ไปเพราะดวงชะตาเขาไม่ต้องอยู่อยู่ไม่ได้เขาพูดคำนี้เราก็เราเราก็นั่งคิดในใจอืมเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จขนาดไหนแต่วันหนึ่งก็จริงพอจริงเสร็จแล้วอ่ะพี่เขาก็พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวคู่เดี๋ยวคู่ก็มาเองก็บอกคำนี้เพราะว่าเราก็แปลกใจเอ๊ะตอนที่แกพูดแกพูดติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดแต่เรารู้ว่าไม่ใช่แกว่าเราลำลำคอ
ขัดขัดว่ายังไงมั่ง
เสียงมันสั่นๆอ่ะเสียงมันสั่นๆมันไม่มันมันไม่ค่อยเสียงไม่ค่อยเหมือนคนแต่รู้แค่ว่าเสียงนั้นอ่ะในในนั้นอ่ะถ้าหลับตาแล้วลองฟังเสียงเพราะเสียงมันเพราะมาก ถ้าถ้าเป็นเสียงแบบแม่กาลีอะไรเงี้ยเวลาผมได้ยินหรือว่าเสียงแบบว่าตอนไล่ผีอะไรเงี้ยเพราะผมเปิดคลิปให้ผมดูนะผมจะแสบหูมากไอ้ตอนที่แสบหูนั่นคือพลังงานไม่ใช่พลังงานของผม
อ่ะแล้วพี่เขาพูดถึงโอว่าไงอีก
เขาก็พูดแค่นั้นเขาพูดว่าเดี๋ยวจะเจออีกคนหนึ่งแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเจออีกคนหนึ่งแค่นั้นไม่ได้พูดอะไรมากแต่ตอนนั้นคือเราไม่รู้แต่ตอนเด็กอะหลวงตาบอกว่าจะเจอแฟนที่แก่กว่าแกพูดแค่เนี้ย ไม่ได้พูดอะไรเงี้ย
แล้วพอพาโอไปหาพี่คนนั้น
ก็ถามแกแกก็ไม่ได้พูดอะไรแกก็บอกว่าคนเนี้ย ดี ส่งเสริมนะแกก็พูดแค่นี้ไม่ได้พูดอะไรมากแกก็บอกว่าคือแกเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าแกเหมือนกับว่าดีส่งเสริมแต่แกก็ไม่พูดอะไรมากเพราะว่าเหมือนเหมือนแกหัวกำลังโล่งๆแกไม่รู้เรื่องตอนนั้นอ่ะแกคือ
อืม
คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเวลาที่ร่างทรงเป็นคนธรรมดากับร่างทรงองค์เทพลงอ่ะจะไม่เหมือนกันเขาเวลาที่นั่งอยู่แกก็นั่งอยู่แกก็บอกดีเออดีอย่างเงี้ยแกก็นั่งอยู่
แต่เราลงมาเราตอนนั้นลงมา
แล้วสัก ไม่ได้ลง
เหรอ
ก็นั่งอยู่ธรรมดาเนี่ย
โอ้โอ้ไปเห็นแกครั้งแรกตอนนั้นที่ว่าเขาก็ สะกิดโอ้บอกว่าเนี่ยแกลงแล้วเออแกแกแกตาลอยนิ่งเลยอ่ะไม่ไม่ขยับกระพริบตาเลยอ่ะ
แก ถ้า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 ตอนแกลงอ่ะตาแกจะไม่ขยับ
เออ
แล้วแกจะกินหมากเพราะว่าเขาตอนแกกินหมากจะมีมีไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องมีไม่ต้องมีเคียน
อืม จำได้ตอนนั้นนะที่โอไปหา
แกมี มีกระแป๋งอันนึง
อ่าอ่า
กระแป๋งอันนึงแกจะบ้วนบ้วนหมาก
บ้วนบ้วนบ้วนหมากเออ
แต่แกจะค่อยๆพูดตอนแกพูดอ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งแกไปยืนอยู่หน้าศาลฤาษีศาลหนึ่ง ชื่อว่าปู่ฤาษีบุตรดานะไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะวันนั้นไปตั้งศาลก็เห็นเห็นเขานั่งอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปู่ฤาษีบุตรดา
ปู่ฤาษีบุตรดาสักพักหนึ่ง แกเดินเข้าไปใกล้ๆปู่ฤาษีบุตรดาแกบอกให้ใจหายแวบเลยว่ะบอกเป็นไรวะพี่บอกแป๊บหนึ่งเราก็เห็นเป็นคนแก่เดินขึ้นไปบนบนศาลปรากฏโอ้ยปู่นารอดเดินขึ้นบนศาลปู่บุตรดาไปแล้วนี่หว่าเออสงสัยไปนั่งคุยกันเว้ยเออเพราะว่าเป็นฤาษีชื่อฤาษีบุตรดา เราก็ไม่รู้
ยังไงอะคนก็ตัวใหญ่แล้วสารมันแค่นั้นเองจะขึ้นไปได้ยังไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ดวงจิตดวงจิต เข้าใจดวงจิตไหม เวลาดวงจิตเข้าศาลนะดวงจิตจะย่อส่วนได้โดยธรรมชาติเออ
อ๋อ
ก็ถามพี่เขาพี่เป็นอะไรใจหายแวบสักพักหนึ่งแกก็หันกลับไปที่ศาลบอกเมื่อกี้ไปยืนอยู่หน้าศาลยืนยืนมองแล้วก็อยู่ดีปากแกก็ยิ้มยิ้มเออเราก็เราคิดในใจอะไรของเขาวะสักพักหนึ่งแกก็เดินเดินออกมาจากศาลแกก็ใจหายแวบพักหนึ่งบอกพี่พี่ หรือปู่หรือปู่ฤาษีนารอดแกจะลงลงออกจากตัวพี่ไปไปเข้าศาลปู่ฤาษีพุทธาเมื่อกี้บอกว่าผมผมเห็นลายเสือเขาวิ่งวิ่งขึ้นไปบนบนศาลบอกงี้บอกว่าแล้วแกก็หันกลับไปเออใช่ว่ะสงสัยใช่จริงๆว่ะบอกงี้
แล้วทำไมไม่เข้าใจ
ตอนนั้นนะ คือเหมือนกับว่าฤาษีเขาทักทายกันแล้วเขาไปนั่งคุยกัน
อ๋อ
ในศาล เราก็นั่งคิดในตอนนั้นว่าเอ๊ะพี่พี่เป็นร่างฤาษีนารอดเหรอแล้วมีอยู่วันหนึ่งประจักษ์เลยว่าเป็นร่างฤาษีนารอดจริงๆคืออะไรรู้ไหม
อืม
มีตำรวจคนหนึ่งคือที่ตรงนั้นอ่ะผมกำลังตอนนั้นอ่ะผมไม่แย่มาก เศรษฐกิจก็ล้มเจ๊งไงพี่คนนั้นจะมาเอาพื้นที่ไปต่อแกเป็น แกเป็นจ่าตำรวจนะแกจะไปเปิดไอ้นี่เปิดร้านทัวร์ นะแกจะเปิดร้านทัวร์แกก็พูดขึ้นมาคำนึงเฮ้ยใครวะเมื่อกี้พี่ตำรวจแกมาถึงใครวะ กูเห็นเคี้ยวหมากอ่ะเออแต่งตัวเป็นฤาษีเลยบอกเฮ้ยพี่เขาใส่เกงยีนเสื้อขาวบอกงี้พี่ไปเห็นอย่างนี้ได้ไง ก็ตอนนั้นก็เพิ่งรู้เลยว่าแบบพี่เขาแบบไอ้นี่เป็นฤาษีเราว่าแบบมันหลายครั้งแล้วไงที่แบบว่ามีประสบการณ์อะไรแปลกๆอย่างนี้ แล้ว
ก็ว่าพี่คนนี้เขาเขาน่าจะเป็นร่างทรง
เป็นแต่ตอนหลังแกไปถือแกเหมือนเหมือนกับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมรับขัน
แกไปคลั่งไคล้มุสลิมคลั่งไคล้มุสลิมตอนหลัง
แล้วแล้วทำไงอะคันนี้
แกก็ไปเรียน
ไม่ไม่ไม่รับขันอะ
ก็หมด ก็หมดตัวไงแล้วเราก็ขึ้นไปอยู่บนเกาะเกาะไงอยู่บนเกาะก็เงินก็ไม่เหลือจนแกได้อะไรวะ แกได้เราชนะมั้ง ได้มาแกเอาเอาเราชนะลงมากลับบ้านที่ปทุมแล้วก็ไม่ได้กลับขึ้นเกาะอะไรเลยแกบอกไอ้ท็อปเอ้ยมึงเชื่อไหมเงินห้าร้อยกูยังไม่มีจะติดตัวเลยแกโทรมาหาผมนะ
อืม
แล้วแล้วแล้วผมถามพี่ถามหน่อยเถอะพี่ พี่อ่ะไปเข้ามุสลิมอ่ะถามว่ามันดีไหมบอกว่า โอ้โหชีวิตโคตรทุกข์ทนเลยบอกงี้ก็พี่อ่ะเป็นสายปู่ศรีนารอดทำไมพี่ไปเข้าสายนู้นเล่าบอกงี้เขาก็เลยลงโทษให้เมียพี่หนีหายไปหมด
อืม
อืม
แล้วไงแล้วไง
ก็สุดท้ายทุกวันนี้แกก็ไปขับแท็กซี่ เท่าที่รู้เป็นรับจ้างขับแท็กซี่แกมีเงินเหลือติดตัวมาเท่าไหร่วะ
อืม
แกมีเราชนะ
เราก็ไม่เคยเจอแกเลยเนาะนั่งแท็กซี่บ่อย
แกไม่แกอยู่อยู่ปทุมนู่น
ๆอืม
แกขับอยู่แถวปทุมไม่ออกมาข้างนอกนี่
อืม
ก็ยังถามแกอยู่เลยว่าเป็นยังไงมั่งอะไรเงี้ยแกตามแกบอกก็เล่าให้ฟัง กูโดนปู่ลงโทษว่ะหนักเลยบอกงี้
แล้วพี่เขาเลิกยัง
ก็ยังไม่รู้เลยทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้แต่แกคลั่งไคล้นี่มนต์ดำ แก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 มีเพื่อนนะเจอเพื่อนแกแต่ละคนนะโอ้โหแบบลายเนี่ยเต็มตัวพลอยเลยแบบวิ่งอ่ะลายวิ่งลายลายงูฉกเงี้ยนะลายเสือตะขนอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
แบบหน้าผากอ่ะลงเนี่ยลงคออะไรเงี้ย
คือไม่ใช่อะไรนะคือเราก็ไม่ได้แอนตี้เลยเรื่องรอยสักเราก็เมื่อก่อนก็คิดว่าดีนะน่าน่าจะสักไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสได้สัก
อืม ไม่แกเพื่อนแกเนี่ยเป็นศักดิ์สายอาคม
คือคือเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเกิดเราเราเดินตามงานเนี่ยว่างานอะไรที่แบบมันก็จะมีซุ้มที่แบบว่า
เออ
สักยันต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปดูแบบผ่านๆเออสักสีนะสักสีอย่างนั้นอะ
เออ แต่แต่เพื่อน
แต่เราเราก็ไม่เข้าไปนั่งถึงขนาดเข้าไปแบบให้เขาสักไง
เจอ
เพราะจะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นคิดตัดสินใจสักจริงๆนะก็คงไม่มีวันนี้ที่ได้มาดูอยู่อาจารย์ท็อปหรอก
เออจะเล่าให้
เพราะอาจารย์ท็อปไม่ชอบ
จะเล่าให้ฟังแล้วกันเอาตรงๆเลยนะ คือเพื่อนแกเนี่ยเป็นสายมนต์ดำทั้งหมดเลยทั้งแถบที่คบมาแล้วเพื่อนแกเอาน้ำมันที่หุงจากตัวคนมาให้ผม ผมบอกเลย มันรู้สึกว่าไอ้น้ำมันที่หุงจากตัวคนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในจนมีวันหนึ่งมีคนมาขอผมเลยให้ไปหมดเลย เพราะเพราะว่าผมกลัวมันมันมันกิน
อ่ะ นี่มันตอนอะไรนะเนี่ย
ตอนนี้นี่ไงร่างทรงอะ
คนมีองค์เกิดมาเพื่อช่วยคนตลอดชีวิต
คือเขาก็ช่วยผมนะถามว่าคนมีองค์คนนั้นเขาช่วยผมไหม พี่เขาก็ช่วยผมช่วยผมพาผมไปหาร่างทรงท้าวมหาพรหมหนึ่งสองแกก็ช่วยผมตรงที่ว่าแกคอยบอกคอยกล่าวว่าเออเนี่ยเองนะมีนะมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาช่วยผมแต่ช่วยผมคนเดียวนะแต่แกก็หายไปเลยแกช่วยให้ผมแบบเปิดอะไรได้แล้วก็หายไปเลยแต่ว่าตัวแก
เปิดอะไร
ก็เปิดองค์เปิดเทพไงพาไปเปิดไงแต่สุดท้ายแล้วตัวแกเองแกแกกลับ
อ๋อ แต่วิชาที่ท็อปมีก็คือได้มาจากตาสุภักก็ก่อนหน้านั้นแล้วอืม
ใช่ก่อนหน้านั้นแต่เรื่องของเรื่องอะตัวแกเนี่ย ไม่ไม่เอาเรื่องวิชาเหล่านี้แกก็หายไปเลยเสร็จแล้วสุดท้ายผมก็นั่งคิดในใจไงว่า
ก็ในเมื่อเขาพาท็อปไปเป็น
พระ
ร่างขัดรับขันอย่างถูกต้องแล้ว เขาก็ว่าดีแล้วแต่ว่าทำไมตัวเขาเองไม่กลับไม่ทำ
พระ ไม่เขาชอบมนต์ดำ อย่าอย่าลืมนะว่ามนต์ดำเนี่ยมันเกาะกินใจคนนะมนต์ดำเนี่ยมันเกาะกินใจคนในที่นี้ก็คือว่าส่วนใหญ่อะคนที่ชอบสายมนต์ดำเนี่ยจะลุ่มหลงไงคือแบบเรียกคนทีครั้งละแสนอย่างเงี้ย ผมก็นั่งคิดในใจ แกเรียกคนทีเป็นครั้งละเป็นแสนแต่แกช่วยคนได้จริงช่วยให้ค้าขายมีลูกค้าเยอะจริงแกก็พูดอย่างนี้นะแต่ผมว่าไม่ไม่ไม่ค่อยจะเชื่อของพวกนี้มากนะแต่ว่าผมก็เอออหอหมกไปกับแกแหละเพื่ออคือเงียบๆไม่อยากพูดอะไรมาก
อืม
เสร็จแล้วก็
ใช่อาจารย์ท็อปจะเป็นคนที่ว่าถ้าถ้าไม่เห็นด้วยก็จะนิ่งๆเงียบๆแต่ว่าถ้าถูกใจก็จะคุยตลอดเลยล่ะ
ไม่ไม่อยากพูดอะไรไงก็ เฉยๆไป ใช่แต่ว่าเราก็ต้องเฉยเฉยเพราะว่าเราไม่เห็นด้วยกับมนต์ดำแต่หลายๆคนถามว่าร่างทรงเนี่ยนับตั้งแต่วันเกิดจนวันตายคืออะไร
อืม อืม
คือผมไปทำอย่างอื่นมาแล้วแต่ก็ทำไม่ได้อยู่ไม่ได้ก็ต้องมาอยู่แบบเนี้ยคือต้องเป็นแบบว่ารับราชการก็เป็นทำงานบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ขายเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็เป็น
ขำมันมีอยู่ปีหนึ่งถนนถนนคนเดินพระอาทิตย์อ่ะเออเราก็ตั้งโต๊ะดูดวงดีๆอยู่แล้วจะไปซื้อเตาปิ้งไอ้
มัน
ลูกชิ้นมาทำใหม่
คือเราไม่รู้ไงเราเราแค่ว่าเผื่อมันจะขายได้ไงเสร็จแล้วปรากฏมันขายไม่ได้
<laughs>
คือมัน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 มานั่งคิดคิดนะคืออะไรรู้ไหม
เออ อืม
โชคชะตามันลิขิตไงไม่ให้เราทำบาปเอาพูดตรงๆเลยนะการไปยุ่งกับเนื้อสัตว์หรืออะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบบาปเออโชคชะตาในเมื่อเขาไม่ให้ผมก็ไม่ทำกันแหละ
แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยโอ้ก็ไปเปิดสูตรมาจากในเน็ตเลยนะแต่โอ้ก็ทำมั่วๆของโอ้ไปไม่อร่อยเลย
อืมคือนับตั้งแต่วันแรกอะจนวันตายอะเราเนี่ย ต้องช่วยคนผมจึงมานั่งอธิบายทุกอย่างให้ผู้คนฟัง แล้วก็ยังทำอย่างนี้มาหลายปีอยู่รอดปลอดภัยได้แต่ถามว่าหลายๆคนเนี่ยมองนะมองอะไรรู้ไหม
อืม
มองว่าคนพวกนี้งมงายหรือเปล่าแต่ผมบอกว่าบางมันไม่งมงายหรอกแต่แค่เพียงว่ากว่าจะเชื่อกว่าจะเข้าใจและกว่าจะมานั่งอธิบายอะไรอย่างนี้ได้มันต้องใช้เวลาจริงๆใช่ไหมต้องใช้เวลานานนะไม่ใช่ไม่ไม่นานนะแล้วต้องผ่านเรื่องราวเหล่านี้จริงๆมา
เราก็ไม่รู้นะเราเล่าไปเขาจะว่าเรางมงายหรือเปล่านะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เล่าเล่าจากประสบการณ์จริงอะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หกสี่ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลัง เทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ ติดต่อได้ค่ะ
ตามนี้ครับนะและผมครับอาจารย์ท็อปครับตามนี้ครับเอาละนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ